วันนี้เรามาลุยกันในเรื่องของหลักการนับเบื้องต้น เป็นในโจทย์แนวสร้างตัวเลข โจทย์บอกว่าให้ตัวเลขศูนย์ถึงห้า ศูนย์ถึงห้าเนี่ยมีหกตัว ก็คือมีศูนย์ก็คือมีหนึ่งมีสอง มีสามมีสี่มีห้า หกตัว เขาบอกอีกว่าเขาต้องการสร้างจำนวนสามหลัก ก็คือเป็นการสร้างเลขสามหลัก หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย พวกนี้ได้หมด แต่หลักพัน หลักหมื่นไม่เอา โจทย์ข้อนี้สนใจแค่สามหลักเท่านั้น มีเงื่อนไขเพิ่มเติมว่าแต่ละหลักห้ามซ้ำกัน เช่น ตองห้าหมดเลยไม่ได้ หรือจะห้าห้าเจ็ดอย่างเงี้ยไม่ได้ คือแต่ละหลักห้ามซ้ำเลย จงหาว่าคำตอบข้อใดถูกต้อง ข้อหนึ่งเป็นการถามจำนวนที่สร้างได้ทั้งหมด ซึ่งโจทย์แนวสร้างเลขอ่ะ เราจะใช้กฎการนับมาคิด เออ ใช้กฎการนับมาคิด กฎการนับเนี่ยมันเอาไว้หาจำนวนวิธีทั้งหมด เอาไว้หาจำนวนวิธีทั้งหมด เอาไว้หาจำนวนวิธีทั้งหมด ซึ่งข้อนี้เขาสนใจจำนวนวิธีที่สร้างเลขทั้งหมดว่าได้กี่แบบ ได้เลขคี่กี่แบบ หารด้วย หารด้วยสิบลงตัวมีกี่แบบ ซึ่งไอ้เจ้ากฎการนับที่ว่านี้เนี่ย วิธีการคือเราจะเอาขั้นตอน ขั้นตอน ขั้นตอนมาคูณกัน อ่า พี่เขียนอย่างนี้นะ เอาขั้นตอนมาคูณกัน อ่ะ ดูช้อยหนึ่ง เขาต้องการสร้างเลขทั้งหมดว่ามันได้กี่แบบ เราก็สนใจสามหลัก เพราะว่าเขาต้องการสร้างเลขสามหลัก ก็จะมีหลักร้อย อ่ะ อันนี้พี่ขอเขียนทั้งหมดอย่างนี้นะ ทั้งหมด ทั้งหมด เลขทั้งหมดที่สร้างได้ เราก็จะมีหลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย ร้อยสิบหน่วยอย่างนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ลบนะ โอเค ร้อยสิบหน่วย ซึ่งถ้าไม่มีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมอ่ะ หลักที่สำคัญสุดคือหลักร้อย หลักที่เงื่อนไขเยอะสุดคือหลักร้อย เพราะว่าหลักร้อยอ่ะห้ามเป็นเลขศูนย์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมเลข เราจะต้องทำหลักที่มันยุ่งยากสุด หลักที่มันเงื่อนไขเยอะสุด นั่นก็คือหลักร้อย เพราะว่ามันห้ามเป็นเลขศูนย์ หลักเนี้ยเงื่อนไขเยอะสุด ห้ามเป็นเลขศูนย์ ถ้าห้ามเป็นเลขศูนย์เนี่ย มันจะเลือกได้ห้าแบบ ห้าแบบคือใครก็ได้ หนึ่งก็ได้ สองก็ได้ สามก็ได้ สี่ก็ได้ ห้า เลือกได้ห้าแบบ อันนี้คือหลักร้อยนะ ก็คือมีห้าขั้นตอนอ่ะ เลือกได้ห้าขั้นตอน ถัดไป พี่ว่าจะหลักสิบ หลักหน่วยก็ได้ ไม่สนใจ เอางี้ ไอ้หลักร้อยที่เลือกได้ห้าแบบอ่ะ แต่เวมัน มันเลือกได้ห้าเลขเนาะ แต่เวลามันดึงไปสร้างเลขอ่ะ มันจะดึงหนึ่งตัว พี่สมมุติว่ามันดึงเลขห้าแล้วกัน มันจะดึงไปตัวหนึ่ง ที่พี่ต้องตัดทิ้งเพราะว่าอะไรไหม ห้ามซ้ำแสดงว่าจะหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบเหลือ ไม่ใช่สี่ ต้องเหลือห้าแบบเพราะมันเป็นศูนย์ได้ด้วย มันเป็นศูนย์ได้ด้วยพอหลักสิบห้าแบบ ใช้ไปแล้วหนึ่งตัวไอ้หลักหน่วยก็ต้องเหลือสี่แบบเพราะมันห้ามซ้ำรู้เรื่องไหม ที่เป็นห้าเพราะว่ามันซ้ำกับหลักร้อยไม่ได้แล้วมันเป็นศูนย์ได้ด้วยอ๋อนะ เพราะฉะนั้นเอาขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอนมาคูณกันห้ากับห้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณสี่ได้หนึ่งร้อยแบบ แต่ว่าที่โจทย์ดันบอกหนึ่งร้อยยี่สิบแสดงว่า ผิด ข้อสอง ข้อสองเป็นการสร้างเลขคี่เลขคี่ ถ้าเป็นการสร้างเลขคี่เนี่ย น้องก็หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยถ้าเป็นเลขคี่เวลาน้องมองตัวเลขว่าเลขคู่หรือเลขคี่อ่ะน้องดูหลักไหน ถึงตอบได้เลยว่าคู่หรือคี่ไม่ไม่ใช่ทุกหลักนะ มันจะมีอยู่หลักหนึ่งที่สำคัญ หลักหน่วยถูกต้องไหมเวลาเราจะมองว่าไอ้ก้อนนี้เลขคู่ไอ้ก้อนนี้เลขคี่เราจะดูหลักหน่วย ซึ่งงั้น หลักที่สำคัญสุดก็คือหลักหน่วยหลักที่เงื่อนไขเยอะสุดก็คือหลักหน่วยเราจะต้องทำหลักหน่วยก่อน เราจะต้องทำหลักหน่วยก่อน ถ้าเป็นเลขคี่ มองไปหลักหน่วยเนี่ยเป็นไปได้สามแบบก็คือเลขหนึ่งเลขสามเลขห้า สามแบบใครก็ได้ ใส่นะสามแบบ แต่ว่าเวลาดึงไปสร้าง ดึงไปตัวเดียวเอาหนึ่งก็ได้เอาสามก็ได้เอาห้าพี่ขอตัดทิ้งนะจะได้มองภาพออกสมมุติเอาหนึ่ง หนึ่งเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วเพราะห้ามซ้ำถัดไปหลักที่ยุ่งยากถัดมาคือหลักร้อยเพราะว่าหลักร้อยอ่ะมันเป็นศูนย์ไม่ได้และมันเป็นเลขที่หลักหน่วย ใช้ไปแล้วไม่ได้สมมติแม่งใช้เลขหนึ่งไปหลักร้อยมึงเป็นหนึ่งไม่ได้แล้วเอางี้เอางี้ฟังนะ ตอนแรกแม่งมีหกตัวจริงปะ แล้วไอ้ไอ้หลักร้อยนะเลขศูนย์ไม่ได้หลักหน่วยไม่ได้ไม่ได้สองแบบเพราะฉะนั้นที่มันเลือกได้แน่ๆ คือสี่แบบ ทันไหมคือสี่แบบ อ่าใส่ตามนี้ก่อนคือสี่แบบเอาใหม่สี่แบบนี่มาจากไหนวะพี่ก็มาจากตอนแรกทั้งหมดหกแล้วมันห้ามเป็นศูนย์และห้ามซ้ำกับหลักหน่วยก็คือไอ้ศูนย์กับหลักหน่วยใช้ไปแล้วหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นมันก็เหลือสี่แบบ ทันนะ อ่ะทีนี้ต่อนะต่อนะ ตอนนี้พอดึงเลขไปสร้างแล้วเนี่ย หลักหน่วยใช้ไปแล้ว หนึ่ง หลักร้อยใช้ไปแล้วหนึ่งซึ่งตอนแรกมันมีหกฟังนะหลักหน่วยไปแล้วหนึ่งหลักร้อยไปแล้วหนึ่งแสดงว่ามันใช้ไปแล้วสองเพราะฉะนั้นเลขที่เหลือ เหลือสี่แบบไอ้หลักสิบเหลือสี่แบบ ก็จับคูณกัน สี่คูณสี่ สิบหก สิบหก สามได้สี่สิบแปดแบบหรือสี่สิบแปดจำนวนนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อที่สองถูกตอบข้อสองครับโอเค